มิสูบิชิปาเจโร2026เปิดตัวด้วยภาพลักษณ์ที่หรูหราและทรงพลังมากขึ้นภายนอกดีไซน์โฉบเฉี่ยวทันสมัยไฟหน้าเล็ดแบบใหม่พร้อมกระจังหน้าที่โดดเด่นบ่งบอกความแข็งแกร่งในสไตล์ SUV ระดับพรีเมียมตัวถังสีขาวมุกสะท้อนความหรูหราเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลาภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมบาะหนังแท้ระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนพร้อมระบบความปลอดภัยครบครันเช่น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าและกล้องรอบคันเครื่องยนต์ใหม่ให้สมรรถนะท,ที่ทรงพลังแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นปาเจโร2026จึงเป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวอนเนกประสงค์ที่ผสานความหรูหราความสะดวกสบายและความปลอดภัยไว้ในคันเดียวด้านหลังของมิ s ูบิชิรุ่นปี2025ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนความสปอร์ตและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน เส้นสายตัวถังเน้นความฉบเฉีียวทันสมัยเพิ่มความดุดันให้กับรถด้วยกันชนหลังดีไซน์ใหม่ที่มีความแข็งแรงและบึกบึนรองรับทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่ทางไกลไฟไท้ายเล็กแบบใหม่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทําให้ตัวรถดูโดดเด่นและล้ําสมัยโดยรูปทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อเข้ากับเส้นสายด้านข้างของรถอย่างลงตัวเพิ่มความหรูหราและความปลอดภัยในทุกการขับขี่นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3และไฟเลี้ยวที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ฝาท้ายได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดเพื่อใส่สัมภาระหรือการขนของหนักก็ทำได้สะดวกยิ่งขึ้นส่วนล้อและซุ้มล้อด้านหลังก็ถูกเสริมด้วยดีไซน์ที่เน้นความบึกบึนเพิ่มเสน่ห์และความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่กล่าวได้ว่าด้านหลังของ Mitsubishi 2025ไม่เพียงแค่สวยงามทันสมัยแต่ยังสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกรง่งสมรรถนะและความหรูหรายอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของมิตซูบิชิรุ่นปี2025ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความหรูหราและความสะดวกสบายเป็นหลักวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงทั้งเบาะหนังพรีเมียมพวงมาลายัยหุ้มหนังและแผงคอนโซลที่ตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกทันสมัยให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็นห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายในทุกที่นั่งเบาะนั่งด้านหน้าและด้านหลังถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้นั่งสบายแม้ในการเดินทางไกล อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศแยกอิสระที่ควบคุมได้หลายโซนทําให้ผู้โดยสารทุกตําแหน่งได้รับความเย็นสบายอย่างทั่วถึงเทคโนโลยีด้านการเชื่อมต่อก็ครบครันไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้มิติของเสียงรอบทิศทางสร้างประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับกล่าวได้ว่าภายในของ Mitsubishi 2025คือการผสมผสานร,ระหว่างความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคนเพลิดเพลินไปกับทุกการเดินทางหัวใจสำคัญของมิซูบิชิรุ่นปี2025อยู่ที่ขุมพลังเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะความทนทานและความประหยัดเชื้อเพลิงเทคโนโลยีล่าสุดถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ลดการปล่อยมลพิษและทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้นรุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่ให้แรงดิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ช่วยให้การออกตัวและการเร่งแซงเป็นไปอย่างมั่นใจรองรับทั้งการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการเดินทางไกลที่ต้องการพลังงานต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองรวดเร็วทําให้ผู้ขับรู้สึกสนุกและมั่นใจในทุกสภาพถนนในด้านความทนทานมิตซูบิชิได้เสริมโครงสร้างและระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นทําให้สามารถใช้งานได้ยาวนานแม้ในสภาพถนนที่โหดร้าย พร้อมรองรับเชื้อเพลิงที่หลากหลายตามมาตรฐานสากลกล่าวได้ว่าเครื่องยนต์ของมิซูบิชิ2025ไม่เพียงให้พละกกำลังและความแรงที่เหนือกว่าแต่ยังคงไว้ซึ่งความประหยัดความทนทานและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตอบโจทย์การใช้งานของผู้ขับในยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ